สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์เสียงเถียงกัน วันนี้เรามาพร้อมกับศึกใหญ่แห่งวงการดนตรีที่ถกเถียงกันไม่รู้จบ นั่นก็คือ ดนตรีแจ๊สกับดนตรีคลาสสิคอลอะไรยากกว่ากัน และเราจะสรุปกันให้จบใน สิบ นาทีพอดี มาร่วมหาคำตอบไปกับแขกรับเชิญทั้งสองท่านกันเลยครับอ้ายแจ๊สยืนยันเต็มเสียงว่าแจ๊สยากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะอะไรเหรอ นี่ไง เหตุผล
น้องคลาสสิกขอค้านค่ะ ดนตรีคลาสสิกนี่แหละที่ท้าทายที่สุด และนี่คือข้อพิสูจน์
เริ่มกันเลย อ้ายแจ๊สท่านแรกครับ ข้อแรก improvisation การด้นสด แจ๊สคือภาษาที่ต้องสร้างสดๆ ไม่มีสคริปต์ ต้องรู้คอร์ดซับซ้อน extension alteration scale โหดๆ modes alter scale ต้องฟังเพื่อนในวงทันที แล้วสร้างเมโลดี้ที่ทั้งสวยและไม่หลุด มันคือการคิด เล่น แก้ปัญหาในเสี้ยววินาที คลาสสิกมีโน้ตให้อ่านทุกตัว ไม่ต้องมานั่งคิดสดขนาดนั้น
ขอค้านค่ะ ข้อแรก precision and interpretation คลาสสิกต้องเล่นทุกโน้ตให้ถูกต้องเป๊ะตามที่คีตกวีเขียน ความดังเบา dynamics การเน้นย้ำ articulation อารมณ์ phrasing ทุกอย่างต้องลงตัว โน้ตเพลงคลาสสิกหนาเป็นเล่ม ต้องจำให้ได้และตีความให้ลึกซึ้งตามยุคสมัย บาโรก คลาสสิคอล โรแมนติก แจ๊สอิสระกว่าเยอะ
ข้อ สอง Harmony ความซับซ้อนของคอร์ด แจ๊สเต็มไปด้วยคอร์ดประหลาดประหลาดอย่างเช่น จี เซเว่น แบท ไนน์ Hap สิบเอ็ด ซี เอ็ม สิบสาม การเปลี่ยนคีย์บ่อยครั้ง Modulation การแทนที่คอร์ด Substitution ต้องวิเคราะห์และใช้ให้เป็นในเสี้ยววินาที คลาสสิกมักจะซับซ้อน อย่างเช่น fugue แต่โครงสร้างชัดเจนกว่า แล้วไม่ต้องคิดคอร์ดสด
ข้อ สอง Technique and Virtuosity คลาสสิกต้องการเทคนิคขั้นสูงสุด ความเร็ว อย่างเช่น Etude ของโชแปงลิส ความแม่นยำ อย่างเช่น Bach Fugue ความแข็งแรง อย่างเช่น คอนแชร์โตของรักมานินอฟ ต้องฝึกซ้อมแบบเป๊ะๆ วันละหลายชั่วโมงเป็นปีๆ แจ๊สเน้น feeling และความคิดสร้างสรรค์มากกว่า
ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วน่าสนใจมาก มาฟังเหตุผลสำคัญสุดท้ายกัน อ้ายแจ๊สท่านสุดท้ายครับ ข้อสุดท้าย Feel และ Interaction ลีลาและการมีปฏิสัมพันธ์ แจ๊สไม่ใช่แค่เล่นให้ถูก ต้องมีสวิง swing feel รู้จักวาง placement และตอบโต้กับนักดนตรีคนอื่น ๆ แบบ real time ภาษาแจ๊สเรียนกันเป็นชีวิตยังไม่หมด คลาสสิกมีกติกาชัดเจนกว่า
ข้อสุดท้าย depth and discipline คลาสสิกมีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี ต้องเข้าใจบริบท รู้จักสไตล์ของคีตกวีแต่ละคน การฝึกซ้อมเป๊ะๆ แบบไม่มีช่องว่างให้พลาด ต้องใช้ความอดทนและวินัยสูงมาก แจ๊สยืดหยุ่นและปรับตัวได้ง่ายกว่า
ขอบคุณอ้ายแจ๊สและน้องคลาสสิกสำหรับการถกเถียงสุดเข้มข้น สรุปแบบรวบรัด ถ้าคิดถึงการคิดสร้างสรรค์และด้นสดในทันทีแจ๊สอาจจะท้าทายกว่า เพราะต้องสร้างสรรค์บนกฎเกณฑ์ที่ซับซ้อนในเสี้ยววินาที แต่ถ้าพูดถึงเทคนิคขั้นสูงสุด ความแม่นยำเป๊ะๆ และวินัยการฝึกหัดอันยาวนาน คลาสสิกก็ไม่แพ้กัน เพราะต้องบรรลุความสมบูรณ์แบบตามโน้ตทุกตัวและเจตนาของคีตกวีคำตอบสุดท้ายคือ มันยากคนละแบบ เหมือนถามว่านักปีนเขากับนักคณิตศาสตร์ใครเก่งกว่ากัน ทั้งแจ๊สและคลาสสิกต่างก็เป็นยอดเขาสูงที่ต้องใช้ความพยายามมโหฬาร ความเข้าใจลึกซึ้ง และการฝึกฝนอย่างไม่ย่อท้อต่างกันไป ความยากอยู่ที่ทักษะที่แตกต่างกัน และเป้าหมายของดนตรีแต่ละชนิด สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าแนวไหนก็ท้าทายและสวยงามในแบบของตัวเอง คุณผู้ฟังคิดว่าแนวไหนยากกว่ากัน ลองคุยกันต่อในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเสียงเถียงกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ